หนาวที่นี่หนาวมากถุงเท้าใส่สามชั้นเนี่ย
หนึ่ง สอง
มึงดูเด็
สามอือหือ
ไม่มีใครเชื่อเชื่อ
เสื้อ
ขอเสื้อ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 เป็นหมวกเป็นหมวก
ถอดเสื้อ ถอดเลย
อือหือ
ใส่หมวกด้วย
จริงๆแล้วปุ้ยปุ้ยไม่ใช่คนอ้วน
มึงว่า
หนึ่ง
ถอดออกมาผม
เหมือนหมาอาบน้ำหมาขนปุยปุยอาบน้ำอะ
เนี่ยกูไม่เข้าใจเหมือนกัน แต่กูรู้สึกว่ากูลื้อมาหมดกระเป๋าแล้วแหละว่ากูมีเสื้อผ้าอยู่เท่านี้ แล้วก็ออกไปดูที่หน้าต่างไม่มีมาให้
ดูดูเด็กที่เปนอนสบายสบายนะ
ไม่แล้วกูอยากรู้ว่ามึงใส่หมวกนอน
ยังใส่รองเท้าเขาก็ได้ไปเดิน
กูใส่หมวกนอนด้วยเพราะว่าน้ำค้างเกาะหัวกูทนไม่ได้
รองเท้าใส่ทำไม สอง สาม
ดูเด็กฮิปฮอปมาด้วยเนี่ย
ไปแล้ว
กูใส่เสริมข้างในด้วย เพื่อให้ลมไม่เข้ามึงเชื่อกูยัง
กางเกงอ่ะ
โอ้ยเชี่ยกางเกงด้วยตายกูใส่อย่างนี้นอนอ่ะ กูไม่รู้นะ
ก็ไม่รู้กูเห็นมึงออกมาสภาพเนี้ยมึงใส่นอนหรือเปล่าล่ะ
แอร์กูอายที่บ้านมากเพราะมึงเอากูไปลงคลิปแล้วแท็ก
อ๋อไม่ข้ามกูโพสต์ลงเฟซมึงเลยอะ.